สวัสดีค่ะโบเธอวันนี้เป็นวันหนึ่งนะคะเธอจากที่ห่างหายไปหลายวันเธอเพราะว่าคนเรามีขึ้นมีลงมีทุกข์มีลำบากมีอะไรครบเม็ดในชีวิตเธอแต่ก็มันก็สู้นะ ถ้าเรามีลมหายใจเราก็สู้นะว่าปือบ่าวมาลองทำไรล่ะเธอฮะช่างชานมาใส่ เนี่ยฉันจะบอกเธอว่าชีวิตฉันในเดือนนี้นะปีพศงูใหญ่นี่เธอรู้ไหมฉันพบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเธอแต่บอกว่าฉันอดทนอย่างแรงในชีวิตนี้นะ
เป็นไรนานฮะ เป็นไรนานลูกเป็นไรนาน
ในเดือนในปีนี้ว่าพนันว่าพือบ่าว ช่างนี่ลูกบ่าวนี่ลูกบ่าวนี่กำลังเล่นกันนี้ตุมิตุมิ
ปั่นนั่นแหละลูก
<laughs> ไม่ใช่ตุมิ อะไรอะแมวก็เจอไม่รู้เจออะไรจะแหละจะเรียกตูมิตูมิอันนี้เจอก็คือปายามานั่นพอในเดือนนี้ฉันประสบปัญหากับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในใจของฉันนะฉันก็เลยหยุดส่งคลิปไปหลายวันเด้อ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างไม่อยากอธิบายให้ใครฟังก็เก็บคนเดียวอะเธอนะเก็บคนเดียวเพราะชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันที่ประสบปัญหาการทดสอบของพระเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเธอนะ
ไม่ต้อง ไปกินอาหารแข็งไอ้เม็ดไปไม่งั้นมันเดี๋ยวมีไม่หายมันก็ใจไหม เข้าใจไหมนี่เข้าใจไหม
แต่ถ้าว่าเราผ่านไปได้มันก็ทำให้เราเข้มแข็งนะ ทำให้เราเข้มแข็งมีจิตใจที่เข้มแข็งรู้จักแก้ปัญหารู้จักว่าอะไรไม่ควรอะไรควรนะวันนี้ก็งัวแล้วเลยลูกหลานเราหลายวันแล้วที่ไม่ได้เห็นคลิปของฉันนะเธอนะคิดถึงฉันไหมนี่กับป้าเธอโบเธอเดินเที่ยวเดินเล่นตามภาษาคลิปของฉันแล้วก็มันจะมีอัตลักษณ์ของฉันนะเธอ <laughs> แบบนี้แหละ ถึง ฉันก็จะพูดจะแรงตามภาษาฉันนั่นแหละหลายเกือบเดือนเลยนะที่ไม่ได้ส่งในสิ่งที่ฉันทำฉันก็คลองใจโบเธอเธอก็เลยส่งง่ายนี่วางสุขภาพก็ดีขึ้นปัญหาทุกอย่างก็ผ่านไปเธอ ทุกอย่างผ่านไปกับคนเราอยู่ไปอยู่มามันก็ต้องกินข้าวลาวเลยเธอ <laughs> แรงไปแรงมาอารัมปะปดมากแรงก็คือทำกับข้าวเธอ คือฉันนั้นทำกับข้าวก็มีแฟนคลับฉันมาแรงว่า มาพูดกับฉันว่าฉันทำกับข้าวของเธอทำไม่รู้เรื่องทำไม่เป็นมันว่าฉันทำไม่เป็นฉันก็แรงในคลิปแล้วว่าทำตามมีตามโฉบนะพอบางสิ่งบางอย่างฉันใช้ไม่ได้แพท หมากเคี่ยวหมากหวานหมากเลยนี่ฉันทำไม่ได้นะเพราะว่าฉันนั้นมันมีโรคประจำตัวคือกรดไหลย้อนหรือแต่ว่าแฟนกับฉันมาแรงถักมานะถักมาแล้วก็มาพบเพื่อนตัวว่าเธอทำกับข้าวเป็นไม้ใส่ที่เธอทำแบบไหนฉันทำเธอไม่ได้เลยแบบนี้ฉันก็หัวเราะเธอว่า
อันดับแรกก็คือ ใส่
ไม่ใช่ท่านเธอทำตาม เพราะว่าของฉันสูตรนี้ ของคนทั่วไปเขาก็สูตรจากแกงส้มก็คือเขาใส่แกงส้มไปเลยไง คือส้มเปรี้ยวไปเลย แต่ฉันนั้นไม่เปรี้ยวแรงมันไม่ได้ เธอก็อธิบายในคลิปนั่นแหละนะ
ใส่
พยายามอธิบายให้ นี่ก็ซับซ้อนซับไปซับมาเลย ใส่หัวหอมมั่ง ผัดนี่มั่ง โอ้ แบบนี้แหละ ก็ทนแลไปอีกนะ วันนี้ก็ผัดไอ้นั่นคืออะไรอะ สายบัว สายบัวเอามาผัดกับอะไรอะ กับบรอกโคลี บรอกโคลี ถึงลูกเขือ ลูกอะไรนั่น ถั่วลันเตา ใส่ลูกแตงกวา ไอ้ใส่แตงกวา ขอโทษนะ ใส่อะไรอะ มะเขือเทศเข้าไปนี่ เนี่ย ทำตามภาษาฉันนั่นแหละเธอ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ทำไปก็อร่อยสำหรับคนที่ทำนะ ถึงเธอจะทำแบบไหน เธอก็ทำแบบของเธอนั่นแหละ แบบฉบับของเธอแหละ กินอร่อยเหมือนกัน มีถูกหลักอนามัย แล้วถึงก็ให้ผลประโยชน์ มีสารอาหารครบถ้วนก็ไม่พรือแหละเธอ แค่นั้นแหละ อย่าลืมเพื่อนแฟนคลับทุกคนที่อยู่ ที่ติดตามรอคอยมานานนะ เพราะว่าฉันสุขภาพก็ไม่ค่อยดี มีปัญหาหลายเรื่องหลายอย่างนะเธอนะ ขอโทษกันที่ไม่ได้ส่ง พอดีมันไม่บายใจเลยบางอย่างอะ ระบายไม่ได้ เธอเข้าใจไหม ก็เลย เนี่ย ได้ส่งให้เธอแล้ว อย่าลืมติดตามเรากันนะ ช่องของฉันเธอก็รู้อยู่
มะเขือเทศเข้าไป
อย่างน้อยเธอก็เป็นคนพิเศษที่ฉันได้ส่งให้ทุกวันนะ จ้ะ ขอให้มีความสุข ขอให้เจริญ ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวย FC ทั้งหลายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใส่เติมพริก ไม่ออก ใส่เติมพริก น้ำตาลทราย ใส่น้ำปลา
เริ่มอร่อยแล้วนะ กุ้งก็สุกแล้ว กินได้ กินได้แหละ น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายสักนิดหนึ่งเลยเนี่ย ที ปิดฝาสักแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานเลยจ้า